โน่นโน่นโน่นพี่น้องพูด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 ลงดูพูดพูด เต็มเลย นี่นี่นี่ถ้าเอาไปแกงนี่โอ้โห สองผัวเมียนี่กินขนาดไหน พี่น้อง นี่กล้วยสุกนะครับ อยู่ข้างในเนี่ยกล้วยนะครับ นี่ นี่ผมจะให้ท่านดูนะครับ นี่ นี่ครับกล้วยสุกนะครับ เละแล้วนี่นี่ เป็น EM อย่างดีเชื้อ EM อย่างดีเลยครับเทลงไป ครับสวัสดีครับ ช่อง YouTube ครูใหญ่ยาวครับ วันนี้นะครับ จะพาท่านชมสวนนะครับ ดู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  นี่คือ ไม้สักนะครับ ไม้สักทอง นะครับ แล้วก็เดิน นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ บริเวณนี้ผมปลูก ดอกกระเจียวเรียบร้อยแล้วครับ ดอกกระเจียว โผล่ขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ วันนี้จะไปอะไรครับ ผมจะพาท่านไปเก็บเห็ดระโงกครับ ไม่ใช่คลิปเก่านะครับ คลิปใหม่นะครับ เห็ดระโงกครับ ผมมาตามมา นี่ โอ้มีความสุขมากเลยครับ ตอนนี้นี่ฝนหน้าฝนแล้วมันก็จะมี เห็ดต่างๆนะครับ เมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วนั้นก็ เห็ดผึ้งครับ เห็ดผึ้งเห็ดผึ้ง นะครับ มาตอนนี้มาเจอเห็ดระโงกครับเมื่อเช้านี่ผมเดินมา ว่าจะมาเดินดูสวนนะครับ นี่คือสวนของผมนะครับ มาเจอเห็ดระโงกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมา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 ดูมาดูมาดู นี่ มันไม่รู้ออกตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ จนแก่แล้ว <laughs> เอาจะให้คุณบุษรินเป็นคนเก็บครับผม ไป นี่คุณบุษรินครับ แต่งตัวสวยอีกแล้วนะครับ นี่สวนป่าผมนะครับ นี่ ต้นยางนานะครับ นี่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  นี่คือผลผลิตของเรานะครับ นี่นี่นี่เห็นไหมครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายภาพรวมอย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บนี่นี่นี่พี่น้องเอ้ยไม่ใช่สร้างภาพนะครับ นี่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  ออกเต็มเลยนี่ เนี่ย ทำไมมันออกเป็นวงกลม เพราะผมขุดเวลาปลูกผมปลูกเป็นวงกลมนะครับ ผม นี่พี่น้องเอ้ยเห็ดละโงกเห็ดละโงก นี่ ผมนับดูแล้วนะครับ มีอยู่30กว่าดอกนะครับ ผมเที่ยวนี้ต้นเดียวครับ ต้นยางนาเที่ยวเดียวอย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บคุณบุษริน ให้ผมถ่ายด้วยความชื่นชมก่อน <laughs> นี่ต้นยางนาครับนี่ ผมปลูก5 ปี6 ปี นี่ดอกกระเจียวก็ออกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่เห็นไหมครับนี่ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวออกเยอะแล้วนะครับอ่ะมาเริ่มเก็บจากนี่เลย อ่ะตัดขาเลยนะคุณ เอา
ตัดขาคนหรือตัดขาเห็ด
ตัดเห็ดเห็ดเห็ดครับเห็ดมันตัดขาคนก็ไม่ได้แล้ว นี่อย่าเอามือบังสิ เวลาตัดเนี่ยจับ ให้FC ได้ดูด้วยครับ อย่าเอามือบัง อย่าเอามือบังเห็ด นี่ เห็ดไม่ใช่ปั้มต้นยางหรอก เออ อ่ะ มา เนี่ยตัดเลย ตัดแล้วก็จับ นี่ เอามือบังอีกแล้ว
คือตัว
เอา ยังบ่ได้เอาใส่เถอะ หลุดลงแล้ว
มันอ่อน
ไอ้ที่เก็บนี่ครับ เราไม่ได้เก็บเอาไปกินนะครับ ผมจะเก็บไปทำเชื้อมัน เชื้อครับ อันนี้ก็
อุ้ย ดูก่อน ดูก่อน
โอ้โห พี่น้องเอ้ย กลุ่มนี้สามดอกครับ
ใหญ่เลยเนี่ย
นี่ นี่ นี่
ผลิตมันอ่อนแล้วเนี่ย
มันออกหลายวันแล้ว เราไม่ได้มาดู
เราดูแต่เห็ดนู้นน่ะ
ดูแต่เห็ดผึ้ง นี่ นี่ จนขาดจนหักออกแล้วนี่ครับ
เพราะว่าเขานี่หมดแล้ว
นี่
แก่
นี่เอาหญ้าออกให้พี่น้องเห็นชัดๆหน่อย นี่คือเห็ดระโงก เอาตัด เออ นี่ เอ้ย พี่น้องเอ้ย อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เห็นไหมนี่ เอาตัด โอ้ย ตาย ตาย พอใจเด้พี่น้อง มีความสุขเลยเด้ ค่อย
ตอนนั้นเกิดมาจ้า เล็กเนาะ เราตัด ตอนนั้นเล็ก
มันเล็ก
ตอนนี้โตแล้ว
นี่ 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 ปีนี้ออกเยอะครับ ปีนี้ออกเยอะครับ ออกเยอะมากเลย โน่น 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 พี่น้อง พูด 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 ลุงดู พูด พูด เต็มเลย นี่ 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 ถ้าเอาไปแกงนี่ โอ้โหย สองผัวเมียนี่กินขนาดไหน นะ เอาพี่ยาออกได้ไหม ให้เพิ่นเห็นนำได้ไหม โอ้ย เออ นี่ นี่
อ่อนมาก
FC เราดู
FC ดูนะ วันนี้เห็ดระโงกเนี่ย วันที่เท่าไหร่วันเนี้ย
จัก จำบ่ได้
วันที่ 25 พฤษภา 2565 นะคะ
ครับ นี่เรามาเก็บเห็ดนะครับ
เรามาเก็บ เราจะทำพันธุ์ใหม่
ขยายพันธุ์นะครับ มาขยายพันธุ์
เยอะเลย
นี่ เอ้ย พี่น้องเอ้ย พอใจแล้วข่อย ชีวิตข่อยนะครับ อายุ 70 ปีนี่ก็จะมาเดินดูสวนเก็บเห็ดระโงก สองตายายก็พอใจแล้ว ชีวิตนี้นะครับ
เอาอ่อนๆเนาะ
นี่ โครงการต่อไปก็จะปลูกหวายนะครับ ผมจะปลูกหวาย หวาย
ดูสิ ใหญ่มากเลย
อันนี้มันเฒ่าครับ เห็ดเฒ่า
เฒ่าเลย เป็นเชื้อดีมากเลย
เออ นี่ ไม่นะ
เป็นเชื้อ
ก็เห็ดหนุ่มๆนี่แหละ เชื้อดี
อ๋อเหรอ
ตามหลักการ
งั้นก็
นี่ เดี๋ยวดูหน้าคนเก็บเห็ดหน่อยสิ คุณบุษริน นี่ พอใจไหม ดีใจไหม ที่เราทำมาเนาะ
ใช่
นี่ ปี 2 ปีนะครับ ปีนี้ปีที่ 3 นะครับ ซึ่งมันออกมาให้กิน นี่ มันใหญ่ มันใหญ่นี่ ต้นยางตัวนี้ต้นใหญ่ ใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะครับ นี่ ปลูกพร้อมกันนะครับผม ต่อไปแล้วผมก็จะขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับผม ไหน เออ เห็ดระโงกขาวก็มีครับผม
ขาวนะเนี่ย
เออ นี่ นี่ นี่
นี่ มีสีขาวด้วย
นี่ นี่ นี่
มีสีขาวด้วย
เห็ดระโงกขาวก็มี
นิดหน่อย ตรงนั้นจะเป็นสีเหลือง
นี่ เห็นไหมครับนี่ เต็มเลยพี่น้องเอ้ย เอายกขึ้น คุณบุษริน เอายิ้มใส่ดอกเห็ดสิ พอใจไหม
สวยมาก
นี่คือชีวิตของพวกเรานะครับ
ชีวิตของสองตายาย
มีความสุขมากนะครับ ที่มีสวนป่า เห็นไหมครับ เต็มไปหมดเลย ผมปลูกสวนป่าเนี่ย มันแค่ 3-4 ปีเท่านั้นเองนะครับ
เป็นผลผลิต
นี่
ต้นนี้ต้นใหญ่เนาะ
นอนอันนี้ก็พยุงนะครับ จากพยุงก็ไม่มาค่า เรามีร่มแล้วนะครับ แต่ก่อนตรงนี้มันเป็นทุ่งนานะครับ เป็นทุ่งนา
ตอนนี้ร่มรื่น
ตอนนี้เป็นสวนป่านะครับ เป็นร่มรื่นแล้วร่มรื่นแล้วครับ พี่น้องเอ้ย นอนนี่คือพอใจพอใจเดี๋ยวถ่ายบริเวณรอบๆให้ท่านได้ดูก่อนนะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะครับ พื้นที่ตรงนี้ผมปลูกไว้นะครับนอน นอนนะครับ เห็นไหมมันโตหมดแล้วพี่น้องเอ้ย
สักทอง
พอใจแล้วสักทองนี่ก็สูงเป็น10 เมตรแล้วครับผม คุณบุตรศิริน ต่อไป ผมจะทำการไปขุดนะครับ ไปขุดดิน เพื่อจะปลูกนะครับไปชมต่อครับ โอเค ตอนนี้ผมจะ มา เตรียมหลุมที่จะปลูกนะครับ หลุมก็ไม่ยากนะครับ นี่คือต้นยางนาของเรา ต้นยางนาของเรานะครับ ต้นใหญ่ ปลูกรุ่นเดียวกันกับต้นนั้นนะครับ ก็ใหญ่พอๆกัน นี่ ผมคิดว่าผมเคยเอาพันธุ์มันลงไปทีหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนั้นรากเขายังไม่ออกมานะครับนี่ผมจะ ขุดอ้อมๆนี้ก็ขุดอยู่แค่นี้แหละครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอา ขี้วัวนะครับ ขี้วัวมาใส่ก่อน แล้วก็รดด้วยน้ำ EM นะครับผม นี่ ผมว่าไม่พลาดแล้วปีนี้ นี่มันรากมันออกมามาดูรากสิ รากเขาออกมาแล้วมันโตแล้ว นี่ เห็นไหมครับนี่รากเขาออกมาแล้วครับ เพราะว่าเห็ดระโงกเนี่ยจะอาศัยราก นะครับ ต้นยางนานะครับ เป็นที่ เกิด นะครับ เหนื่อย ก็หายเหนื่อยเลยครับผม เพราะว่ามีผลผลิตออกมา สิ่งที่เราเตรียมการ หรือทำมานะครับปี2 ปี ผมได้ผลหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ต้นไม้ผลนะครับ ต้นสะท้อนนะครับ ต้นบักต้องนะครับ โอ้ยลูกเบ้อเร่อเลยครับผม ตอนนี้เดี๋ยวมันสุกก่อนเดี๋ยวค่อยจะ มาเอามา ให้ท่านได้ดูนะครับ นี่ รอบรอบไปนะครับ เหนื่อยเหนื่อยก็ทน เหนื่อยวันนี้จะสบายในวันข้างหน้านะครับ เขาบอกว่าลำบากวันนี้ดีกว่าลำบากวันข้างหน้า นี่ที่ผมมีไส้เดือนนะครับ มีไส้เดือน ไม่ได้ฆ่าครับ ยาฆ่ายงฆ่าหญ้าอะไรเราจะไม่เอามาใส่นะครับ ตัดเอา แขกมาหรือเปล่า แขกมา เอาปิดซะก่อนนะ ทั้งไป ถ่ายเรียง ขุดแล้วก็เหนื่อยนะครับ เหนื่อยก็มานั่งพักผ่อน ก็มีพระสหายนะครับ ตอนนี้นี่ คุณกาก้านะครับ คุณกาก้า แล้วคุณมูมูนะครับ มูมู มูมูทางนี้ มูมูนี่ ดารา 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 <laughs> เนี่ย เราก็อยู่กับหมานี่แหละ สี่ชีวิต หมาสองคนสองครับผม ครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะไปเอานะครับ หลังจากขุดเรียบร้อยนะครับ เอาขี้วัวนะครับ ไปใส่ โอเค ขุดเรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมจะเอาขี้วัวไปใส่ ตรงที่ขุดนะครับ เพราะว่ามันต้องมีส่วนผสมของมันนะครับ ทำให้เกิดเชื้อรานะครับ ตรงนี้ แล้วเห็ด แล้วก็รากของต้นยางนาเนี่ยครับ นี่คือส่วนองค์ประกอบของมันครับ ใส่นะครับ จะใส่แล้วก็จะเอาเชื้อเห็ดมาใส่ นี่คือขี้วัวนะครับ เราซื้อขี้วัวมา ขี้วัวต้องกินขี้วัวแห้งนะครับ ไม่งั้นมันจะเกิดเชื้อรานะครับ จะทำให้เห็ดเราตายนะครับผม นี่ โรยลงนะครับ เอามาดูใกล้ๆสิ มาดูใกล้ๆ ให้พี่น้องได้ดูสิ ว่าวิธีปลูกเห็ดระโงกมันปลูกยังไงนะครับ นี่ผมปลูกประสบความสำเร็จแล้วนะครับ นี่เราก็เอาขี้วัวแล้วใส่ นี่ นี่ เน้นนะครับ ต้องเป็นขี้วัวแห้งนะครับ คนเขาพาทำก็ทำมาแบบนี้นะครับ คือเอาขี้วัวมามีส่วนผสม โอ้ย ออกก่อน ออกก่อน บ่ออกอะ เอาลุกก่อน ลุก ลุกก่อน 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 มูมูลุกก่อนเถอะ มา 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 มาถ่ายใกล้ๆ นี่ ทำช่วย ช่วยให้รำคาญ มาเกะกะ ช่วยให้เกะกะ นี่ โอเค ใส่เรียบร้อย โน่น คุณกาก้า นั่งอยู่ร่มครับ ตอนนี้เรามีร่มแล้ว มีป่า มีร่ม โอ้ มีความสุขมากเลยครับ โอเค เอาลุกก่อนที มูมู ลุกก่อนลุก เดี๋ยวใส่ขี้วัวก่อน ดู โอ้ย เรียบลุกเลยบาดเนี่ย เอา งามเลย
มาอีกตัวแล้ว มาอีกตัวแล้ว
เดี๋ยว ออกไป โอ้ นี่มันไม่ได้มาช่วย
ช่วยวุ่นวาย
เออ
ช่วยวุ่นวายนะเนี่ย มูมูกาก้าช่วยวุ่นวาย
อ่ะ นี่อีกต้นหนึ่งครับผม กระเจียว ที่มันออกแล้ว หลุดออกมาต้นหนึ่ง เสียดายมากเลย ดูกันยาวๆ เลยครับ นี่คือถ้าหากท่านใดนะครับ จะเอาไปทำ ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ เอาไปปลูกได้เลย ถ้าหากใครมีต้นยางนาแล้ว แต่ที่สำคัญคุณต้องมีต้นยางนานะครับ การเตรียมต้นยางนานี่ก็ไม่ใช่วันสองวันนะครับ นี่ผมปลูกมานี่ กี่ปีละ 5 ปีเนาะ 5 ปีนะครับ ได้ผล เราไม่ต้องหวังผลอะไรครับ ทำไปเรื่อยๆ ปลูกไป ทิ้งไป หน้าแล้งก็ดูแลเขาหน่อยนะครับ รดน้ำ แต่ก่อนสายยางไม่มี สองตายายนี่ก็หิ้วเอานะครับ ใส่ถังมารดเอา หิ้วมารดเอา มันก็ไม่ได้กินยากหรอกครับ เหมือนน้ำหยดนี่แหละ ประมาณน้ำหยดครับ ตอนนี้ต้นยางนาของเรายังเหลือเยอะนะครับ แต่ผมก็จะเอานี้แหละ มันออกมาผมก็ยังจะไม่กินนะครับ ก็จะเอามาทำเป็นเชื้อเห็ดนี่แหละ อ่ะ มาดูใกล้ๆ สิ พี่น้องได้ดู ขุดลึกเท่าไหร่นะครับ ลึกนิดเดียว ไม่ได้ลึกนะครับ ลึกนิดเดียว นี่ ประมาณสักหนึ่งฝ่ามือนั่นแหละ นี่ก็เอาขี้วัวลงไป นี่ ขี้วัวกระสอบหนึ่งก็ได้อยู่ประมาณสองต้นพอดี นี่ โอเคเลย อ่ะ หลังจากนี้ผมก็จะไปทำเชื้อเห็ดนะครับ ไปตามไป ก็เอาขี้วัวใส่ ขั้นตอนต่อไปก็คือ เราจะเอาเห็ดระโงกนะครับ ที่เราเก็บมาเนี่ยครับนี่อยู่ต้นนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ จะเอาไปทำเป็นเชื้อนะครับทำเป็นเชื้อนะครับ เราก็จะเทลงที่นี่แล้วก็ขยำขยำนะครับโอเค ปิดก่อนเนาะถ่ายภาพนิ่งไปนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมก็จะเอาเชื้อเห็ดลงไปแล้วนะครับเทลงไปเลยนี่ไม่ต้องเสียดายนะครับ นี่เต็มเลยเสียดายนะครับผมเอาทุกชิ้นนะครับผมนั่นขยำเลยครับ ขยำเลยเหมือนทุกครั้งที่ผมทำนะครับ ขั้นตอนนี้ สูตรของครูใหญ่ยาวนะครับ สูตรของครูใหญ่ยาว ไม่ต้องกินไม่ต้องเสียดายอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะครับเนี่ยเราวันนี้เราไม่กินนะครับ วันข้างหน้าเนี่ยเราจะได้กินเยอะเลยนี่หลังจากน้ำ EM เนี่ยครับ พูดเหมือนจะเวอร์นะครับ ผมทำขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาไอ้นั่นใส่นะครับ ผมทำด้วยชุดนี้นะครับ เอากล้วยนะครับ กล้วยสุกที่อยู่บ้านผมเนี่ยมันมีเยอะนะครับ นี่เทลงไปเลยครับ เทลงไปเลยพี่น้อง นี่กล้วยสุกนะครับ อยู่ข้างในเนี่ยกล้วยนะครับ นี่ผมจะให้ท่านดูนะครับ นี่ครับกล้วยสุกนะครับ เละแล้วนี่เป็น EM อย่างดีเชื้อ EM อย่างดีเลยครับเทลงไปเลยครับผมนี่แล้วก็คนเข้าไปหากันครับนี่โอ้โหพี่น้องเอ้ยถ้ามันออกขึ้นมาหมดเนี่ยคิดดูว่ามันจะอลังการขนาดไหน จะมีความสุขขนาดไหนครับพี่น้องไปทีนี้นี่เอาไปใส่ไปใกล้นี่ก่อนเห็นไหมผมเตรียมหลุมไว้4หลุมครับวันนี้เพราะว่าเชื้อเห็ดเราเยอะนะครับ อันนี้ผมก็ใส่เรียบร้อยใส่ขี้วัวขี้ควายเรียบร้อยนะครับผมมาไปถ่ายจากทางโน้นมา FC จะได้เห็นนะครับผมนี่มานี่เราใส่ไม่เยอะหรอกครับ แต่ละจุดนะครับ นี่ก็ประมาณนี้แหละครับมันเป็นเชื้อออกไปนี่เยอะแล้วก็ขยายไปหน่อยเดี๋ยวมันจะไม่ได้เยอะนะครับนี่ คว่ำลงนี่ทำซะ นี่ เกิดเด้อ เกิดเด้อ ใหญ่เด้อ อยู่ได้กินเด้อ นี่ นี่ ไปอีกต้นหนึ่งครับผม ใกล้ๆ กันนี่ สี่ต้น สี่ต้น มา โอ้ จะหมดแล้ว ไม่พอหรอก พอไม่เป็นไร ได้แค่สองต้น ไม่เป็นไร เดี๋ยวขันมาตักใส่ เอา โอเค เดี๋ยวจะไปเอาขัน นี่ใส่น้ำ EM ครับ นี่คือน้ำ EM ที่เราใส่กับเห็ดระโงกนี่แหละ นี่ ถ้ามันเกิดขึ้นหมดนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มีความสุขมากเลย โอเค เดี๋ยวจะไปเอาจอบมาเขี่ยกลบดินนะครับผม อ่ะ มาดูใกล้ๆ กลบก็กลบเข้าไปไม่ยากนะครับ ดินที่เราขุดออกนี่แหละ กลบเข้าไปเลยนะ นี่ นี่ เห็นไหมครับ กลบเข้าไปเลย ไม่ยากครับ ไม่ยาก แต่มันยากแต่ตอนทำนี่แหละครับ นี่ ไม่ต้องกลัวว่าหญ้าเยอะอะไรนะครับ เอาลงไปเลยนะครับ ที่เราขุดออกไปนี่แหละ กลบลงไป เหนื่อย อายุมาก <laughs> แต่ก็ทำเอาไว้นะครับ วันนี้เราลำบากนะ วันต่อไปเราก็คงจะสบาย ก็คงจะมีความสุขนะครับ เห็นมันผลิตดอกออกผลขึ้นมา นี่ นี่ โอเค มันก็จบนะครับ ก็มีแค่นี้ครับ คือขั้นตอนการปลูกเห็ดนะครับ ถ้าหากท่านใดอยากจะเอาไปใช้ความรู้นี้นะครับ เอาไปใช้ได้นะครับ ได้ผลจริงๆ ตามที่ผมเห็นนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ จนมาถึงตอนนี้ ตั้งแต่เดินเข้ามาสวน มาเก็บเห็ดนะครับ แล้วก็มาขุด แล้วก็ใส่ขี้วัว แล้วก็ปลูกนะครับ ก็เสร็จสิ้นขั้นตอน ก็ขอบคุณสำหรับท่านที่ติดตามนะครับ นี่คือชีวิตหลังเกษียณ ผมได้ทำอะไรหลายๆ อย่างครับ ช่อง YouTube ครูใหญ่ยาวเนี่ย แต่ก่อนผมเป็นครูสอนอยู่ที่ค่ายฝึกสิงห์ดำนะครับ อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ได้สอนให้ชาวบ้านได้เรียนรู้การทำมาหากินนะ ปลูกอยู่ปลูกกินนะครับ ทีนี้นี่ ซึ่งผมสอนไปแล้วเนี่ย ผมก็ต้องเอามาทำ ทำได้ผลจริงๆ นะครับ เนี่ย โดยเฉพาะเห็ดระโงกนะครับ หรือว่าเห็ดต่างๆ หรือต้นไม้ต่างๆ นะครับ ผมปลูกเป็นสวนป่านะครับ อย่างที่ท่านเห็นนะครับ สวยงามเลยนะ มันใช้ได้จริงๆ ทำได้จริงๆ นะครับ ซึ่งผมก็อายุมากแล้ว ตอนนี้ก็ 64 ย่าง 65 แล้ว ก็ทำได้นะครับ ก็ฝากสำหรับ FC ของผมนะครับ ท่านที่ติดตามอยู่ตอนนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามให้ด้วย ตัวหนังสือสีแดงนะครับ คำว่าติดตามนะครับ ไม่ใช่ติดตามไปดูเฉยๆ นะครับ กดติดตามนะครับผม คำว่าติดตามนะครับ ขอเน้นนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้นี่ยอดคนดูกำลังจะได้ตามเป้าหมายหรือว่ากฎเกณฑ์ของช่อง YouTube แล้วนะครับ นั่นก็คือ 1,000 นะครับ ตอนนี้ได้ 900 กว่าแล้ว 920 30 แล้วนะครับผม ครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับท่านที่ติดตามในคลิปนี้นะครับ ก็ขอปิดคลิปนี้นะครับ เพราะว่าเหนื่อยมากเลย <laughs> ตอนเช้าก็นะครับ ไปรดน้ำทุเรียนนะครับ ตอนสายมาก็มาเจอเห็ดก็มาเจอนะครับ ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันโอกาสหน้าว่าครูใหญ่ยาวจะไปทำอะไรครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ปิดคลิปครับ